KitchenMe สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีวิธีการเก็บผักโขม2แบบมาฝากนะคะทุกคน 2วิธีนี้สามารถเก็บได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ ผักโขมถาดนี้ประมาณ 20 บาทนะคะทุกคนช่วงนี้หาซื้อง่ายแล้วก็ค่อนข้างราคาไม่แพงเลยนะคะ เรามีอยู่ประมาณ2ถาดเนาะเราเอาไปแช่กับเบกกิ้งโซดาผสมน้ำนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด 2-3 ครั้ง ผึ่งให้สะเด็ดน้ำก่อนนะ จากนั้นเราก็จะมาเด็ดเอาแต่ใบนะคะ ในส่วนของก้านเราจะเอาไปทำเมนูอื่นนะคะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะทำวิธีแรกก่อนเนาะ ก็จะเป็นการเก็บผักโขมแบบสดๆนะคะ ไม่ยากเลยนะ แค่เอาใส่ถุงซิปล็อกไล่ลมออกนะคะ ปิดให้สนิท ก็แช่ช่องฟรีซได้เลยนะคะ วิธีนี้ง่ายมากนะ เหมาะกับคนที่ขี้เกียจจะเอาไปลวกก่อนนะคะ เวลาเราจะเอามาทานแล้วก็เอามาพักให้น้ำแข็งละลายแค่นั้นเองนะคะ ง่ายมากๆค่ะ อันนี้เราทำไป2ถุงนะคะ ถ้าใครมีเครื่องซีลก็ใช้เครื่องซีลสุญญากาศได้นะคะ นี่เลยนะคะ แช่ช่องฟรีซเก็บได้เป็นเดือนๆเลยค่ะ ในส่วนของวิธีที่2จะเป็นวิธีการลวกก่อนนะคะ อย่าลืมเตรียมน้ำกับน้ำแข็งไว้นะ หรือว่าน้ำเย็นจัดๆก็ได้ค่ะ ต้มให้เดือดนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนิดนึง แล้วก็ให้เราใส่เกลือลงไป แล้วก็เอาผักโขมลงไปลวกค่ะ เวลาในการลวกนะไม่เกิน2นาทีนะคะ ประมาณนาทีครึ่งถึง2นาทีนะ ถ้าลวกนานไปมันจะเละนะคะ ก็คอยกดให้ผักมันจมน้ำร้อนด้วยนะ จากนั้นนะคะ เราจะตักขึ้นใส่ตะแกรงอีกทีหนึ่งก่อนนะ เพื่อไม่ให้น้ำที่ร้อนๆเนี่ยมันเยอะเกินไปนะ เวลาเอาลงแช่น้ำเย็น เดี๋ยวน้ำเย็นเราจะไม่ค่อยเย็นนะคะ นี่ค่ะ ใส่ตะแกรงแล้วก็เอาใส่น้ำเย็นต่อเลยค่ะ พักไว้สักครู่นะประมาณ3นาทีนะคะ ให้น้ำแข็งทุกอย่างมันละลาย แล้วก็ผักโขมมันเย็นตัวลงเนาะ อันนี้จะเป็นวิธีการไม่ให้มันสุกต่อนั่นเอง มันจะได้ไม่เละนะ จากนั้นเทน้ำทิ้งนะคะ กรองเอาน้ำออกให้หมด แล้วก็เอามาปั้นเป็นก้อนๆ อย่าลืมบีบน้ำออกอีกครั้งด้วยนะคะทุกคน ถ้าเราลวกเละเกินไปเวลาปั้นอย่างเงี้ย มันจะเละนะคะ มันก็จะขาดหลุดลุ่ยเนาะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ จากนั้นเราจะเอาไปใส่ในพิมพ์อบขนมนะคะ พิมพ์อย่างอื่นก็ได้นะคะ หรือใครไม่มีพิมพ์ก็ปั้นก้อนๆก็ได้ แล้วเอาแช่ช่องฟรีซนะคะ หลังจากที่มันแข็งแล้วเนี่ย ให้เรา เอามาใส่กล่องหรือว่าใส่ถุงรวมกัน แล้วก็แช่ช่องฟรีซอีกทีนึงค่ะ อันนี้ก็จะพอกินประมาณมื้อหนึ่งนะคะ 1คนประมาณนี้นะ หรือใครชอบกินเยอะก็2ก้อนได้เลยค่ะ เราทำไปทั้งหมด2ถาดนะคะ อันนี้เป็นถาดแรก อีกถาดหนึ่งก็จะเป็นซิลิโคนนะคะ ก็แกะแบบนี้ได้เลยค่ะ ช่วงนี้ผักโขมเยอะนะคะทุกคน บางช่วงนี้หาซื้อยากมากแพงด้วยนะคะ อันนี้ไม่ค่อยแพงเลยนะคะ เอามาทำใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้กินในมื้อต่อๆไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงที่เราแช่แบบสดๆค่ะทุกคน ก็ยังดูสดสวยอยู่เลยนะคะ แต่มันก็จะแข็งๆนิดนึงนะ ถ้าใครกลัวมันจะหักจะขาดก็อย่าลืมเอามาวางนอกตู้เย็นให้มันละลายน้ำแข็งก่อนค่อยเอาไปทำเมนูต่างๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นใบๆยังเขียวสดอยู่เลย วิธีนี้สะดวกง่ายนะคะทุกคน แต่ถ้าเอาไปลวกก่อนแล้วมาแช่แข็งเอาออกจากตู้เย็นเนี่ยทานได้เลยนะ ถ้าใครรีบเอาไปเข้าไมโครเวฟแป๊บหนึ่งนะคะ อย่านาน อันนี้เราทำนานไปหน่อยมันก็จะแห้งๆ ถ้าใครมีเวลานะคะ เอาออกมาพักไว้ก่อนนะ ให้มันค่อยๆนะคะ ให้น้ำแข็งค่อยๆละลายออกผักก็จะยังดูสดสวยน่าทานนะคะ จะเห็นว่าฝั่งซ้ายมือที่เราเวฟเนี่ยค่ะ เราเวฟนานด้วยแหละ มันก็จะดูแห้งๆ ฝั่งขวามือสองก้อนที่กำลังจับอยู่นี่นะคะ ก็จะดูแบบน่าทานดูชุ่มฉ่ำนะคะ ไม่แห้งเหี่ยวจนเกินไปเนาะ ไปลองทำดูนะคะทุกคน ผักโขมประโยชน์เยอะมากนะคะ เก็บไว้ในช่องฟรีซได้นานเลย